นี่คือผัดกะเพรา สูตรของบ้านต้นผึ้งนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านต้นผึ้ง
ร้านเมืองลาวใหม่
อะไรนะครับ
ร้านเมืองลาวใหม่
ร้านเมืองลาวใหม่ครับ ก็วันนี้ผมมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มา อ๋อได้เลย เดี๋ยวถ่ายป้ายด้วย
มาทางหน้าค่ะ
นี่ครับกำลังผัดนะครับ ผัดกะเพราไข่ดาวครับ
เลยค่ะ
ใส่ผงชูรสไปแล้ว
อาหารชมว่าจะนอน
บ้านพักก็มีเด้อ
ฮะ
มาสุดหน้าไปนอนบ้านพักไปเด้อ
อยู่ไหนบ้านพักเจ้าอยู่ไหน
อยู่กับอันนี้แหละอยู่แคมป์ของอยู่ตัวหนาอย่าง
อุไรพรบ่
ไม่ใช่ เจริญศักดิ์
เจริญศักดิ์อ่ะ อันนั้นใส่ โอ้ใส่ผักเยอะเลย ดอนซาวนี่ไปไกลบ่นี่
ไม่ไกลเที่ยวลงตรงนี้ ตามเส้นทางนี้
อ๋อ อยู่เลยอุไรพรไหมดอนซาว
ไม่
ที่ว่าเป็นที่มีสินค้าภาษีนะ
ใช่
อยู่ใกล้ๆกันเหรอ
นี่พี่ไปตรงนี้ไปเส้นลงไปเส้นทางนี้ไปตามเส้นทางนี้
ก็ถึงก่อนใช่ไหม
ใช่
นี่ครับมาดูผัดกะเพราคุยเรื่อง ของที่นี่ไปด้วย บ้านต้นพึ่งครับจำไม่ได้ทุกทีเลยครับโอ้นัวแน่นอนเลยครับ ผัดกะเพรา
ลูกกับกินลูก
พี่ มันให้ที่เงินขามันยังเต็มนะบ่อยู่ มันให้ ผมมาจะไล่ฉันหรอว่า
อย่าไปพ่วงกันนะ จิตใจกันเออ มันยังมาทางนู้นมา
มันให้ไอ้ลูก
บางทีข้าวฟังดำก็ยังลอยมาห้ากัน
มันให้นะ
เด้
โอ้ ลอยไปลอยมาให้
เรียบร้อยครับผัดกะเพรา
น้ำก้ำขวงก็บ่สำคัญบุ้งบอก
ค่ะ เขาใครยังขามาเสีย
ได้มาม่ากับป้าป้าจะโดเป็นบ้าเหรอ
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
ภาษาจีนก่อนเป็นบ้าเหรอ
นี่นะไข่ต่ำนี่นะ
ต้ม
ต้มใส่ตัง
แม่ชอบอัน เอาอะไรลูกเบอร์